สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพค่ะ สิพาไปหาน้องฮักแพง น้องฮักแพงมาแล้วค่ะ กำลังย่างเขาเต้นย่างน้ำดากต่อยๆอยู่นี่ พี่น้อง
พ่อแม่นว่าหันเพิ่งเห็นนั่น
แม่แม่มหอบอีหยังน้อนี่
มาคุ้งมาต่ำตัวหิว
โอ้เอาบักฮุงมาตำกิน กินแรง
อยู่ใกล้ครัว
นี่อยู่ใกล้ครัวพอดีแม่แหม่มย่างซอดไปนี่ ครัวอยู่ทางหลังเฮาพอดี
บัวแล้วค่ะ โอ้ยพ่อหนูหลับมันไว้
มาทันกินข้าวกินน้ำมาบ่นี่
แม่มันมีแหงค่ะเด้อมึง
อื มมากวงมาไกลโว้ยแต่ที่ตวนศาสตร์
แม่คือสิฮ้อนคักเนาะ มาแตาไส
เอาแม่
โอ
นี่
พี่ริวบอกว่าเล่นได้ได้มื้อนี้
้ยนอนมาสุดทางแต่ที่ตวนมาแต่อุดร
แม่นติโอ้เพิ่นเมื่อยหลายติ
เออเมื่อยแห้ง
ถ้ามาคำบ่ต้องถามค่ะ
นอนมาสุดทาง
เพราะว่าหนูมาประมาณสองร้อยกว่าโล
โอ้
ป๊าดสองร้อยกว่าโลพี่น้อง
เพิ่นแนมหาเพิ่นแนมหาเต็นหอได้บ่เห็นว่าอีนิดหน่อย
เมื่อยคัก
หนูไปเฮ็ดบุญมา
อีนิดหน่อยอยู่พี่
ไปทำบุญมาเป็นจั่งใด
ไปถวายสังฆทาน
เข้าวัดแล้วร้อนไม่รู้ร้อนอากาศหรือร้อนอะไร
หนูสิให้เบิ่ง
เบิ่งอันใด
พี่ไปสืบมา
เบิ่งภาพ
หนูไปเฮ็ดบุญมา
แล้ว
อืม
พี่ไปสืบมาแล้วไปเฮ็ดอันบุญถวายสังฆทานแหมเบิ่ง
หนูไปถวายสังฆทานมา
โอ้ย
หลวงพ่อเพิ่นบ่ตื่นน่ะ
แล้วว่าเพิ่นหัวอยู่ค่ะ
โอ้ยแสดงว่าแสดงว่าออก
เพิ่นบ่
มาหอดตะโดนไปเนี่ย
จากกันนี่ไปกะ ออก
น้ำหาอยู่สันคือบ่เห็นเลยเดีย
อีนิดหน่อยยืนเทะเลอถ่ายอยู่พี่แม่
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะคุณอ่ะ
เออ
แม่อะแอดมินทำหน้าที่
เฮาเฮาอันนั้น
แอดมินทำหน้าที่บ่ท่านพอแล้ว
แอดมินนี่นี่นี่แอดมินแอดมินซ่อง
เฮาอยู่ใกล้ครัวเด้มีตำบักหุ่งโอ้ครัว
บ่ท่านพอแล้วพ่อ
แอดมินซ่องฮักแพง
อยู่นี่บ่แม่น
เอ
ลำเพลินออฟฟิเชียลได้เลยพี่น้อง
้ยพ่อไปหาหน้าที่แล้วได้อลูก
หนูอยากเปียผมอ่ะ
ฮัลโหล
แม่ปืนแม่
เมียวลืมมาเลย
เรียนได้มื้อนี้เรียนได้มื้อสุดท้าย
อาหารมาสวัสดีน้ำ
อันที่มันหายเฮือนไม่นี่อันนี้
สวัสดีค่ะ อันที่มันหายอ่ะหนูบ่รู้ว่าผู้ใดเอาไป
แน่เล่นม่วนหลาย
ผู้ใด
พ่อไปถามบ่ค่ะ
จังซั่นล่ะ
ปูนผู้ใดรักปูนมันเป็นพ่ออาทิตย์เอาไปเที่ยงบอกญาติลูกเล่น
โอ้ยหนูไปหายางขอนะเพิ่นหนูก็ได้เลย ปืนภาษาปืน
หาอย่างขอนำเพิ่นว่า
ภาษาปี
คันสิเสี่ยง
ซั่นมาของง่ายแท้
อย่ามาเสี่ยงกับหนู
เพิ่นแล้ว
นี
อื่
หนูหาเห็นคือเก่าเด้อ
ม
อืม
มา
ปวน ปวนปวนว่าซั่นมื้อ มื้อเช้านี่มันปวนขนาด หน้าเวทีระวังดีๆระวังดีๆเขาเขาสิยองเพิ่น
เพิ่นม่วนว่าซั่นเด้ มื้อเช้าเนี่ย
เออ
ป้าค่ะไปหาแนวกิน
แน่
หาไม่กิน
เนี่ย
โอ้สิไปหา
โอ้มา
มีผู้อยู่แล้ว
แนวกิน
ฮอดก็หาแนวกินหิว
นี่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 เอาบักหุ่งไปน้ำหน่วยห
ฮะ
มีผู้
นึง
โดเรแมมโดเรแมมหิวเขา
อ่า
โดนเล่นแบบหิวเก่าแล้ว
หนูเลยแบบหิวข้าว
ไปเออ
มันโดเรมอนโดเรมอนแบบ
เออ โอ้ยบักฮง
ผู้ใดสิตำไผเป็นผู้ตำ
ไปฟาดก้อย
นี่ติผู้ตำ
ฮะ
หนูฟักบ่เป็น
เอาขึ้นนะ
ฝัก
บักฮงแซ่บบ่นี่
ฟักแล้วมันอะไร
ฝักบักฮุงติ
ฮะ บักฮงแซ่บบ่นี่เอามานำนี่ หวานหวานนอกกรอบในบ่นี่
มาเป็นทุเรียนด้วยค่ะ
บอกอยู่เฮียน
เห็นอยู่บักทุเรียน
หน่วยหน่วยพอดีกันเนาะ
เห็นอยู่บักทุเรียนหมู่บ้านโอ้ย คิดฮอดอยู่ว่าซั่นนะ สองผู้
พ่อสวัสดีจ้า
สี่ผู้หกผู้
พ่อแหลม
โอ้ หยิบมีดไปย่างหาพ่อแหลมบัดเดี๋ยว
พอได้ยังกิน
พ่อแหลมมีอย่างให้เขากินบ้างมื้อนี้
นี่ไงเปิดดูนี่เปิดดูเปิดดู
อุ้ยแนวขายของไม่มีเอง
ช้อปปิ้งอีกแล้ว
หาของกิน
แนวกินตัวนั้น
เอา
อืมแกงเห็ดเบิดติค่ะ
พ่อไม่แก้วบอกว่า
เอ้าอย่าสับเล่นยางมันออกตัวนั้นเขาต้องฝานเปียกก่อนเด้
แก้วเอ้ยแก้วคือมื้อนั้น
อีหลีค่ะ
คือยางระวังเด้อนั่น
แก้วมื้อนั้นพากันจำ จน
แม่
<laughs> เพิ่นเฮ็ดเล่นยางบักหุ่ง
ยังไงแม่แม่
เลี้มได้บ่ค่ะจังหน่อย
สิเปื้อนมือ
ของมักโดเรมอน
แกงเห็ดแซ่บเด้อมื้อนี้เผ็ดเด้อนั่นกินเผ็ดบ่ได้เตือนไว้ก่อนเด้
บอกไปก่อนเด้อ
บอกไว้ก่อนเด้อเผ็ดเด้อ
ขอหน่อยเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะได้มีก็บักฮุงแล้วสวัสดีค่ะสวัสดี
แกงเห็ดแกงเห็ดพี่น้องเข้าครัว
โดเรมอนอยากกินหลาย
บ่ได้เด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มื้อแล้วค่ะแกงเห็ด
มือเด็กกับแชร์ตะกี้อันเอียงก็คลิปเขาเจ้าดอก
มื้อใดก็แซ่บ
แม่มันเห็นแพงป่ะน่ะ
คลิปแกงเห็ดแกงหน่อไม้
อะไร
มันเห็นแพงป่ะน่ะ
มันบ่เห็น
<laughs> แอดมิน
ตลอดเลยอ่ะ
แอดมินถือกล้องบ่อน
ถ่าย ตั้งแต่กระทายบ่มีข้อ
บ่เบิ่งกล้องพี่น้องเอ้ยเอา
เออเดี๋ยว
ตั้งแต่กระตั้งแต่
ตอนนี้
เพิ่นจมแม่เพิ่นอืมจม
กระทายบ่มีหัว
โดเรมอนหิว
แอดมิน
เห็นแนวกินแล้วเป็นจังไง
ข้าวก็เลยเห็นแนวกิน
โอ้ยเบาหวานเราขึ้นอีกแล้วนั่น
ก็เลยถ่ายแนวกิน
พอแล้วเนาะพอแล้วนี่เอาต้น น้ำเอาไว้ ไอ้วะ
นั่น
พ่อปุ้ยไทยนะผมให้หนูหน่อย
อีพอมีแกงบักหวานแล้ว
โอ้โอ้มีดย่านมีดอย่าเฮ็ดเล่นแหม
ใส่
ถ่ายรูปเหรอเดี๋ยวนะอ่ะถ่ายรูปหน่อย
<laughs>
พ่อไม่เก็บเมื่อวานติ
มันย้อนแสงตัวหนูมาถ่ายทางนี้สิ เออมันย้อนแสงมาเอายับก่อน
เออดูปัดงามแล้วงามแล้วหนึ่งสอง
แม่แม่กาวเป็นถาดย่างสวยเลย ถาด
บ่แม่นเห็นนี่
ถาดพนม
YouTube อันนั้นเด้อ
หนูฟังว่าเป็นได้ป่ะนี่
เอามาละ
แม่อะ
แม่สิไปเฮ็ด มันสิบ่ได้กิน
เดี๋ยวโทรบอกแม่
เบิร์ดระบอกค่ะโฟม
แม่ติ๋มยางไว้กิน
นี่ล่ะโฟมพอแล้วเบิดพนาเฮ็ดจังไดเฮา
แกงเห็ด ไม่แม่
ไปซื้อกับแม่สุภาพเหรอ
ไปซื้อแม่น้อย
ป้าพ่อปุ้ยเขาไปซื้อป้าค่ะ
ไป
แม่ของ
อัน ผมเอาอยู่ในกระเป๋า
สวยโฟมจ้า
มาโหลดละสิบบาท ใช่เข่านำ
สิบบาทได้หกอัน ห้าบาทได้สามอัน
ไปค่ะได้เงินร้อยหนึ่งบัดนี้สิได้หยังน้อบัดนี้กลับมา
งบหนึ่งร้อยที่ร้านคุณย่า
ซื้อป้อมร้อยหนึ่งสิ
ซื้อโฟมคือจั่งว่าห้าบาทคือเอาไปฮอดแบงก์ร้อยน้อ
ไปซื้อน้ำ
นั่นเห็นบอหนูว่าแต่ตัว
อ่านได้ซื้อน้ำนำไปบัดนี้ได้ร้อยหนึ่งแล้วอะ
เราต้องไปซื้อน้ำก็เลยเอาแบ่งร้อย เงินบอกแค่
แม่น
เพิ่นเดาใจแม่เพิ่นมาแล้วแม่นบ่ <laughs> ก็เลยเอาแบงก์ร้อยมาแบบรู้อยู่แล้วสิใช้ไปซื้อน้ำนำ
อยากใส่อันนี้เลย
อีหลีติพี่ปุ้ยเอาบ่เรา
อยากใส่
ไปเราใส่ไปเต้นหน้าร้านบ่ <laughs> ใส่อั่นขน
ใส่ใส่หลังไปเต้นไปเต้น
ใส่ขนไปเต้น
ว่าแต่แยบแหม่มเราที่นี่ว่าไทยบ่เห็นหัวเห็นหางเขาก็เป็นหัว
พอตุ้ย พี่กด
ไอ้ไป
ได้ยังน่ะ
มาลองปองแปงสิได้ขึ้นเช็กเสียงแล้วพี่น้อง
เอาจ้ากัน เอาจ้ากัน
ถ้วยโฟมบ่ ใส่บักฮุง ใส่ข้าวเหนียว
พ่อมาดิ
เอาคำนวณคำนวณสิเอาจักอันสิซื้อหยังแหน่
ข้าวเหนียวสอง
สิบบาทเนาะค่ะ
สิบบาทได้หกอันนี้
เอาเขาตรงนี้
เวลาสำรองอะไรสิบบาท
แม่รู้ว่าแค่โค้งสิบบาท เดินไปเสียสปอนเซอร์
ได้กินแล้ว
ดีดอีกแล้ว ดีดอีกแล้ว กินสปอนเซอร์
บ่กินอิหยังก็บ่ดีเท่ากุ้งดอก
เออ กินกุ้งดีดดีติ
เออกินกุ้งทั้งดีทั้งเสียงดีเด้อค่ะเบิ่งเบิ่ง
เออ เป็นตาซื้อให้กินอีกอยู่น่ะ
แต่ว่าก็บ่ได้กินหลายมื้อ
มาลัยต้องเข้า สปอนเซอร์กุ้งต้องเข้าแล้ว คันว่ากินแล้วดีดแล้วเสียงดีนี่กุ้ง <laughs>
ไปยังไงเล่นเล่นเล่นแบบ
นี่ กินนั่นสปอนเซอร์บ่ได้ เขาถามว่ายี่ห้อนี้ใช้ถ่านจักก้อนนี่คือดีดดีแท้เขาถาม
หนูกินอันนี้ซุมื้อค่ะ
<laughs> นี่บ่เคล็ดลับดีดดี
ห้าสิบห้าบาท
ไป ได้เสบียงแล้วบาดนี้
แม่ไปแม่บ่
อยู่ไสค่ะ
ขางลำโพงเลยมันนี่หูแตกแน่นอน
อือ
จะกินไหมถ้าจะกินจะถามเจ้าถิ่นเขาให้
บ่มีเต่า
อ๋อ กำลังย่างไปเอิ้นแม่ติ๋มมากินข้าวพี่น้อง
ตรงไปอีกได้ไม่ใช่อันนี้
ป๊าด อยู่ข้างลำโพงของแท้
แม่
หม้องนี้ดังพร้อมเดะ
แม่ แม่ไปกินข้าว
แม่ไปกินข้าวปะ
มีแกงอะไรนะแกงเห็ด
แกงเห็ด
กับตำบักหุ่ง
เออไปรักของพ่อแหลมมา แม่เร็วๆ
ขึ้นเช็กซาวด์บ่มื้อนี้
โดโดโดได้แม่มหิวเขาแล้ว
หนูต้องถามอาจารย์นักดนตรีว่า เพิ่นได้อั่น เพิ่นได้โน้ตของอั่น
ได้ขี่ไปไป
ของเพลงใหม่พี่บิวแล้วไป เพราะว่า
โอ้ขนาดหน้าสด
แม่ปอให้หนูถาม
หน้าสดยังสวยเลย
อีหลีบ่ค่ะ
เอ้าจะเช็กซาวด์เพลงใหม่ของบิวเหรอ
หนูบ่ได้
เพลงอันนั้นติ ดอกแคนอิหยังนั่นติ
สัญญาคงเป็นแค่ลมปาก
อุ๊ยมัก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 เพลงนี้มักเพลงนี้มัก
มักบ่ค่ะหนูก็มักคือกันมันเป็นทำนอง
ขึ้นขึ้นเช็กสิไปถ่ายสิไปฟัง แต่ว่าอุ๊ยไม่ได้ถ่ายไม่ได้มันลิขสิทธิ์แหม
หือ อีหลีบ่ค่ะ
ลิขสิทธิ์แม่น
เพลงไหน
ของอั่นบิว บิวจิตเนี่ยแหละที่น้องสิร้อง
แต่ที่แบ่งเครื่องเหรอวะ
อืม แบ่งครึ่งอยู่แล้ววะ ถ่ายเบิ่งก่อน ลางห่าได้ลง
กินข้าว
ไปเรา
อันนี้ติมบุสุมาค่ะส่วนอันนี้ก็ปยาทิค่ะ
โอ้ โอ้ โอ้สิ
หนูล่ะ หนูล่ะหนูพ่อพญาฮักแพง
ย่างตำน้อง
เอ้า
โอพยาฮักแพง
พี่เอมมี่เรียกไปกินข้าวปะ
เอ
สวัสดีจ้า
แม่แม่เต้นแม่เต้น โอ้
อะไรสดอยู่
แม่
เรียกไปกินข้าวปะ
แม่มื้อนี้อยู่ข้างลำโพงหูแตกเด้มื้อนี้
นั่นแหละหลับดี
เออ หลับดีแนวกล่อมนอนแนวกล่อมนอนพี่น้อง โอ้ ย้านย่างตำประตูเด้อ อย่าตำเด้อ
แต่ว่างานกลับมาด้วย
เอา ส่งส่ำนี้เด้อไปกินข้าวเด้อ
โอเคค่ะ
เอาให้น้องไปกินข้าวบ๊ายบาย
ค่ะ สวัสดี
คนเมื่อเช้านี้ไปไหน
มือสาวว่าเป็นทางแพ้ตัว
แกล้งน้องค่ะเอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะให้น้องไปกินข้าวก่อน ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะ ฝากไว้ส่ำนี้สวัสดีค่ะ